ครูทุกคนก็คิดถึงเด็กๆทุกคนเลย
สวัสดีคุณครูแล้ว
นี่
หนูใครสวัสดีคุณครูสวัสดีครับ
โอ้มากันเยอะแยะเลย ครับนี่ วันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่เราได้ เจอกันทางซูม เด็กๆตื่นเต้นไหมครับ
ตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นหรือเปล่า
ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นหนูคุณครูก็ตื่นเต้นนี่เด็กๆได้ยินเสียงคุณครูชัดไหมครับ
ชัดไหม
ว่ายน้ำ
ชัดค่ะ
ชัดนี่ ครับนี่ เดี๋ยววันนี้
เป็นภาพกระตุกกระตุกเหรอคะ
ครับดี วันนี้เดี๋ยวเรามา ออกกำลังกายกัน พร้อมกันไหมจ๊ะ นี่ถ้าพร้อมถ้าคุณครูบอกว่าพร้อมโอเค เด็กๆทำแบบนี้ โอเคไหมเอ่ย
แบบนี้
โอเคโอเค
นี่
โอเคโอเค เราจะมาโอเคพร้อมกันโอเค
คุณจะทำอย่างนี้ครับทำอย่างนี้ครับ
นี่
จะทำอย่างนี้ครับ
เต้นเหมือน
รอบแรกเดี๋ยวครูก้องจะนำเต้นก่อนนะครับ พร้อมกันหรือยังถ้าพร้อมแล้วขอเพียงปรบมือหน่อย เด็กๆสามารถชวนคุณพ่อคุณแม่นะครับชวนคุณพ่อคุณแม่มาออกกำลังกายพร้อมกันได้นะครับ
พร้อมตะคิวมาพร้อมตะคิวมา มาครับมา
นี่ เดี๋ยวเรามาเต้นพร้อมกัน
เฮ้ยทุกคน โอ้ วันนี้อากาศดีจัง ดอกไม้หอมจัง สีก็สวยสวย
โน่นดูนั่นสินกก็ร้องเพลง
วันนี้ดีจังเลย เรามาร้องเพลงและก็เต้นรำกัน ฮุราเฮ้ ตบมือกัน
หากพวกเรากำลังสบายกันตบมือกัน หากพวกเรากำลังสบายกันปรบมือกัน หากพวกเรากำลังมีสุขหมดเป็นทุกข์ไปได้ทุกสิ่งโลกก็วิ่งอะไรกันเรามันตบมือกัน ตบเท้ากัน
อ่ะ
เรากำลังสบายมาตบเท้ากัน หากพวกเรากำลังสบายมาตบเท้ากัน หากพวกเรากำลังมีสุขหมดเป็นทุกข์ไปได้ทุกสิ่งโลกก็วิ่งอะไรกันเรามาตบเท้ากัน
ขยิบตากัน
หากพวกเรากำลังสบายก็หยิบตากัน หากพวกเรากำลังสบายก็หยิบตากัน
ขยิบตาขยิบตาลูกขยิบตา ขยิบตาขยิบตา
สิ่งมัวประวิงอะไรกันเราพลีตากัน
อะไรกันเรากระพริบตาพัน
หมุนรอบตัวกัน
อ้าวหมุนรอบนะ
เรากำลังสบายหมุนรอบตัวกัน หากพวกเรากำลังสบายหมุนรอบตัวกัน หากพวกเรากำลังมีสุขหมดเรื่องทุกข์ใดๆทั้งสิ้นมัวประวิงอะไร
หมุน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 
อย่าลืมหมุนรอบตัวกัน
กันเราหมุนรอบตัวกัน
หมุนรอบตัวหมุนรอบตัว
หากพวกเรากำลังสบายจงเสียงฮูรา
โอ้เย่
หากพวกเรากำลังสบายจงเสียงฮูรา
เริ่มเลยเลย
โอ้เย่
หากพวกเรากำลังมีสุขหมดเรื่องทุกข์ใดๆทั้งสิ้นมัวประวิงอะไรกันเราจงเสียงฮูรา
โอ้เย่ ดีเป็นยังไงกันบ้างเอ่ยสนุกไหมครับ
โนคุณโน
สนุกไหมครับ
ถึงต่อไปส่งแล้วนะ
โนโนแป๊บนึงแป๊บนึงรอก่อน
ส่งไปแล้วครับส่งไปแล้ว
อ่ะเราเรียนก่อนแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวเราก็ดูกันต่ออ่ะเพื่อนมาแล้วเห็นไหม
นี่
นี่ให้
เดี๋ยวอีกหนึ่ง เหนื่อยกันหรือเปล่าเหนื่อยหรือยัง
ห้องหน่อย
ยังไม่เหนื่อยนี่คุณครูยังมีอีกหนึ่งเพลงอีกหนึ่งเพลงตอนนี้เราจะมาออกกำลังกาย สู้กับเชื้อโรคอะไรเอ่ย อะไรนะ โควิด -19 นี่เราจะมาออกกำลังกายกัน เพื่อจะให้ร่างกายของเราเป็นยังไงครับ แข็งแรงนี่ร่างกายของเราแข็งแรง เดี๋ยวเรามา ออกกำลังกายกันอีกหนึ่งรอบจะเป็นเพลงอะไรนั้นเด็กๆพร้อมกันหรือยังจ๊ะ อ้าวเตรียมตัว อ้าว
กำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมา กำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมาก้าวแขนขึ้นและลงพับแขนมือแตะไหล่ก้าวแขนขึ้นและลงชูขึ้นตรงหมุนไปรอบตัวกำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมา กำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมาก้าวแขนขึ้นและลงพับแขนมือแตะไหล่
โอ้โหแฟนกับ
ก้าวแขนขึ้นและลงชูขึ้นตรงหมุนไปรอบตัวกำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมาก้าวแขนขึ้นและลงพับแขนมือแตะไหล่ก้าวแขนขึ้นและลงชูขึ้นตรง
อ่า
เอาหมุ
หมุนไปรอบ
น เอาเดิน
อ่า ทำตามคุณครู
เดิน
ทำตามคุณ
เดิ
ครูดูอยู่
นเอาเต็มตัว
กำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมา กำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมาก้าวแขนขึ้นและลงพับแขนมือแตะไหล่ก้าวแขนขึ้นและลงชูขึ้นตรงหมุนไป
เอาหมุนเต็มตัว
กำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมา
หมุ น
กำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมาก้าวแขน ขึ้นและลงพับแขนมือแตะไหล่กางแขนขึ้นและลงชูขึ้นตรงหมุนไปรอบตัว
เอาหมุนอีกรอบหนึ่ง
ชูมือขึ้นโบกไปมาทำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมา กางแขนขึ้นและลงพับ
เอามือแต่ไหลแล้วนะจ๊ะ
กางแขนขึ้นและลง
เอาหมุน เอาเดินสอยเท้า นี่เก่งมากเลยเด็กๆปรบมือกับตัวเองหน่อยโอ้ เป็นยังไงกันบ้างครับ สนุกหรือเปล่า สนุกนี่เชื้อโรคของเราก็ไม่ กล้าที่จะมาใกล้ร่างกายของเราเพราะร่างกายของเราเป็นยังไง
แข็งแรง
แข็งแรงนี่เก่งมากเด็กๆแข็งแรงถ้าร่างกายของเราไม่แข็งแรงแล้วจะมีเชื้อโรค คอย ดึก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 ไปหาเด็กๆเลยนะแต่ถ้าเด็กๆแข็งแรงเชื้อโรคก็ไปไม่ถึง นี่เดี๋ยวครูก้องยังมีอีกหนึ่งเพลงอีกหนึ่งเพลงวันนี้โอ้สนุกสนุกเลยวันนี้สนุกสนุกเลยเด็กๆชวนคุณพ่อคุณแม่นะจ๊ะมาออกกำลังกายด้วยกัน พร้อมไหมเอ่ย พร้อมไหมจ๊ะ พร้อมไหม
พูดดังๆพูดดังๆโอเคไหม
โอเคไหมครับ โอเค นี่เตรียมตัวนะจะเป็นเพลงอะไรนั้น เอ้า
สวัสดีจ้าทุกท่าน วันนี้เราเอาท่าทางในชีวิตประจำวันมาประยุกต์ให้เป็นท่าออกกำลังกายกันดีกว่า อ้าวย่ำเท้าจ้า
อ้าว
รู้ไหมออกกำลังกายมันดียังไง มันจะช่วยเบิกทวารทั้งเจ็ดเบาหวานจะลดผดผื่นจะหายไปกรวยไตจะกลับมาใสสะอาดเลือดฝาดจะกลับมา หน้าจะเด้งเด้งเด้ง
เอาเตรียมตัว โบกมือโบกมือโอ้โหเก่งมากเลย
ท่าแรกท่าโบกแท็กซี่
อ้าวเตรียมตัวโบกแท็กซี่
แขนออกมาเร็วต่อจากนั้นก็ โบกโบกโบกสะบัดแขนโบกโบกโบกซ้ายโบกโบกโบกขวาโบกโบกโบก โบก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  โบกโบกโบก
สลับมือกันด้วยนะจ๊ะเด็กๆเตรียมตัว
ลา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  ท่าต่อไปท่ารีดผ้า
เอาท่ารีดผ้า
บิดเอวไปด้วยบิดบิดบิดเอวต้องบิดบิดบิดซ้าย ซ้ายบิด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  บิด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  ลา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 
โอ้โห
ต่อไป
เอา
ปั่นเสือ
ท่าที่สามด้วยนะ
ตัวลง
เอาก้มตัวลง
ปั่นยกขาขึ้นสูง
อ้าว
ปั่นปั่นปั่นสองขาปั่นปั่นปั่นซ้ายปั่นปั่นปั่นขวาปั่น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 
เออ
ปั่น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  ลาลา
โบกมืออีกรอบหนึ่ง
ลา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  ขอขอบคุณทุกคนที่ร่วมกันหยุดปั่น
นี่
ยังไงก็อย่า
โบกมือ
ปั่นไปโบกกันต่อที่บ้านด้วยล่ะด้วยความปรารถนาดีจากที26
เย้ เก่งมากเลยโอ้ เป็นยังไงกันบ้างครับสดชื่นหรือเปล่า นี่ ฮะ
เดี๋ยวบอกคุณก้องสิเหนื่อยไหม
เป็นยังไงบ้างเอ่ย สนุกไหมจ๊ะ
สนุกไหม
สนุกไหมสนุกไหม
สนุกนี่ เอาอีกได้เลยเดี๋ยวกล้องเดี๋ยวเอาอีกเอาเพลงอะไรดีนะ นี่ นี่ นี่ว้าว แล้วเด็กๆอยากมาโรงเรียนกันหรือยังเอ่ย อยากมาหรือยังนะ อยากมาโรงเรียนแล้วนี่เชื้อโรคไวรัสนอกจากร่างกายของเราแข็งแรงแล้วเด็กๆจะต้องทำยังไงเอ่ย ต้องทำยังไงครับ ล้างมือนี่ล้างมือล้างมือเสร็จแล้วจะต้องใส่อะไรเอ่ย
ใส่แมส
ใส่แมสถูกต้องเวลานี่โอ้ยเหมือนคุณครูส้มเลย ใส่แมสนี่เราจะต้องใส่แมสเพื่อป้องกัน นอกจากใส่แมสแล้วมีอะไรแผ่นใสๆนะบางคนไม่มีแมสมีแผ่นใสๆนะ
คืออะไร
face shield นี่ face shield นี่เองช่วงนี้เวลาเด็กๆออกไปข้างนอกนะครับเด็กๆเอามือจับราวบันไดลูบฝาผนังลูบนู่นจับนู่นจับนี่ได้หรือเปล่าครับ ไม่ได้นะช่วงนี้เพราะว่าไวรัสของเราเยอะแยะไม่รู้มันอยู่ตรงไหนเลย ถ้าเราไปจับแล้วเราจะต้องมาล้างมือกับน้ำสบู่หรือแอลกอฮอล์ที่เรามีอยู่โอเคไหมครับเด็กๆโอเคหรือเปล่าโอเค ดี นี่เด็กๆกูก็คิดถึงเด็กๆทุกคนเลย อ้าวเรามาทบทวนกันดีกว่าอ้าวทั้งหมดยกแขนซ้ายแขนซ้ายอยู่ไหนเอ่ยแขนซ้าย
ยกแขนซ้ายยกแขนซ้าย
แขนซ้ายแขนซ้าย ดูที่ว่าเด็กๆลืมหรือยังอยู่ที่บ้านลืมหรือยังนะแขนซ้ายอยู่ฝั่งไหนแล้วนะ แขนขวามือขวามือขวาแขนขวามือขวามือขวา อ้าวสลับเอามือซ้ายลงเลยนะมือซ้ายลงเอายกมือขวาแล้วนะยกมือขวาแล้ว เอาแขนซ้าย ขวา ซ้าย ขวาเอาทีนี้กูก้องจะไม่ยกให้ดูเลยนะเอาแขนซ้ายแขนซ้ายดูที่คนไหนยกถูกบ้างเลยคนไหนแขนซ้ายแขนซ้ายเอายกค้างไว้เลยนะค้างไว้เลยค้างไว้เลยถูกหรือเปล่าถูกหรือเปล่าถูกต้องนี่ เอาทั้งหมดเอามือจับหูหูหูอยู่ไหนเอ่ยหูหูหู หูอยู่ไหนหูหู ระวังอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้หูหูนะอย่าจะตามกูกล้องนะกูกล้องจะดูว่าเด็กๆจับถูกหรือเปล่าเอามือจับ จมูกจมูก จมูกอยู่ไหน จมูกอยู่นี่เก่งมากนี่เอามือจับตาตาตาอยู่ไหนนะตาตา ตาอยู่ไหนเอ่ยตา ตาอยู่นี่ เก่งมากเอาต่อไปเอามือจับ จับคิ้วคิ้วคิ้ว คิ้ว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 ของเราอยู่ไหนคิ้วคิ้ว อยู่นี่เอามือจับ
Eyebrow
แขนทั้งสองข้างเลยมือจับแขนทั้งสองข้างแขนอยู่ไหนนะแขนอยู่ไหนนะ แขนของเราแขนเราอยู่นี่อยู่นี่นะแขนแขนแขนนี่ นี่แขนแล้วไหนนิ้วมือของเรานิ้วมืออยู่ไหนนิ้วมือ นิ้วมือ นิ้วมือนี่ไงนิ้วมือทั้งห้าของฉันนี่ นิ้วมือทั้งห้าของฉันเอาช่วยกันขยำขยำ ขยำขยำ ขยำว้าวขยำเลยยืบยืบ ยืบยืบขยำขยำ ขยำขยำนี่เก่งมากเอาถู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  ถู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  ถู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 นี่ต่อไปสะบัดสะบัดสะบัด สะบัด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10โอ้ต่อไปหมุนข้อมือนะหมุนหมุนแบบนี้นะหมุนหมุนนะหมุนนะเอาหมุนหนึ่ง สอง สาม สี่ 5 6 7 8 9 10โอ้โหเก่งมากต่อไปเอามือแตะไหล่ครับหัวไหล่ของเราหัวไหล่ของเราอยู่ไหนเอ่ยหัวไหล่หัวไหล่อยู่ตรงนี้นะหัวไหล่นี่จับตรงนี้จับตรงนี้มือจับแบบนี้ จับมือไหล่ พร้อมกันหรือยังพร้อมแล้ว10 ครั้งนะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอ้เก่งมากเลย เก่งมากเก่งมากเลยเอาต่อไปต่อไป ต่อไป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 มือจับเอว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 อยู่ไหนมีเอวหรือเปล่าดูที่มีเอวหรือเปล่าเอวเอวมีเอวเหมือนคุณครูก้องหรือเปล่าดูดิมีเอวเหมือนคุณครูก้องหรือเปล่า มีเอวเหมือนครูก้องหรือเปล่าเอวครูก้องใหญ่มากเลยเนี่ยดูดิเอวครูก้องใหญ่มากเลย <laughs> เอาต่อไปจับเอวบิดซ้ายขวานะบิด1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอ้โหเก่งมากเลยปรบมือให้กับตัวเองหน่อย โอ้เอาต่อไปต่อไปต่อไปกำมือกำมือกำมือเราจะเป็นเหมือนนักมวยแล้วนะยืดไปข้างหน้า1 2สลับกัน3 4 5โอ้เก่งมากเลย6 7 8 9 10โอ้โหต่อไปต่อไปเร็วๆเลยนะเร็วๆเลยนะเราจะเร่งความเร็วแล้วนะเอาพร้อมกันหรือยังเราพร้อมแล้วโอเคพร้อมแล้วพร้อมแล้วไหนชูโอเคให้ดูหน่อยพร้อมแล้วพร้อมแล้วถ้าพร้อมแล้วโอเคโอเค โอเคถ้าพร้อมแล้วเอาพร้อมเลยนะเร็วๆเลยนะเอา1 2 3 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอ้ทันกันหรือเปล่าทันไหม ทันไหม เอาอีกหนึ่งรอบอีกหนึ่งรอบนะครับอีกหนึ่งรอบอีกหนึ่งรอบพร้อมหรือยังอึ๊บ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอ้โหเก่งมากปรบมือกับตัวเอง นี่เก่งมากเลยนี่อ้าวเดี๋ยวเรามาเต้นอีกหนึ่งเพลงกันดีกว่าระหว่างพักเบรกบ้างทีนี้เราไปเต้นเด็กๆอยากจะเต้นกันหรือยัง เรามาเปิดเพลงออกกำลังกายกันอีกดีกว่า เพลงนี้มีอยู่ว่า จะมีท่า จำดีๆนะจำดีๆนะครับท่าที่หนึ่งท่าที่หนึ่งโบกมือ ท่าที่หนึ่งนะท่าที่หนึ่ง ท่าที่หนึ่งนะครับท่าที่หนึ่ง ท่าที่สองกระพือปีก ท่าที่สองกระพือปีกนี่ท่าที่สามส่ายเอว ท่าที่สามส่ายเอวนะท่าที่สามส่ายเอวนะ ส่ายเอวนะท่าที่สี่ปรบมือ ท่าที่สี่ปรบมือ นี่พร้อมไหมครับ พร้อมไหมหรือว่าทบทวนอีกหนึ่งครั้งนะท่าที่หนึ่งท่าที่หนึ่งท่าที่หนึ่งโบกมือ
โบกมือ
ท่าที่หนึ่งนะครับ ท่าที่สองกระพือปีก ท่าที่สองนะ ท่าที่สามส่ายเอว ส่ายเอว ท่าที่สี่ปรบมือ อ้าวจำท่ากันได้ไหมครับจำท่ากันได้ไหมเอ่ย จำได้กันนะครับนี่ถ้าจำได้พร้อมกันเลยนะเดี๋ยวเราจะไปเต้นออกกำลังกายพร้อมกัน นี่ท่าที่หนึ่งท่าที่หนึ่งอย่าลืมนะอย่าลืมท่านะท่าที่หนึ่งท่าที่สองท่าที่สามท่าที่สี่ พร้อมหรือยังแต่พร้อมแล้วโอเค เอาเตรียมตัวนะ สายเอวปรบมือ กระมือปีกสายเอวปรบมือ กระมือปีกสายเอวปรบมือ ปรบมือเอาหมุนหมุนหมุน หมุน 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 เอาโบกมือ เอาตาที่หนึ่ง กระมือปีกสายเอวปรบมือ อ้าวมือแต่ไรหมุน อ้าวเตรียมตัวด้านที่หนึ่ง เอายืด เก่งมากเลยดำตามมาหรือเปล่า เอาเตรียมตัว ใส่มือ เอาเตรียมตัวแล้วเร็วขึ้นแล้ว ทันหรือเปล่า เอา ปรบมือเร็วๆทันหรือเปล่า เย้ ทันไหมครับทันหรือเปล่า ทันไหมนะ โอ้เป็นยังไงกันบ้างสนุกไหมครับ สนุกหรือเปล่า นี่สนุกนี่
สนุกไหม
สนุกมากเลย นี่วันนี้ครูก้องก็มีกิจกรรมสนุกสนุกเต้นแอโรบิกเดี๋ยวครั้งหน้าจะเป็นกิจกรรมอะไรนั้น ครูก้องจะ มาเจอกันเด็กๆอีกครั้งในครั้งหน้าก็คือวันอะไรเอ่ย วันพุธ ครับในวันพุธเวลาเดิมเวลา 9:35 น.เฮ้ยใช่ไหมเอ่ย
โอเคค่ะ
ใช่ไหมเอ่ย
โอเค
นี่สำหรับวันนี้ เดี๋ยวก่อนที่เราจะจากกัน เดี๋ยวเราไปเต้น รีแลกซ์สบายๆกันดีกว่าโอเคไหมครับ นี่
เต้นอีก นี่พี่เมย์ก็พาไลโนเต้นคุยกับเห็นไหม
เมื่อกี้ก็ไป ติดอะไร
ครับ
โอ้เมื่อกี้เพลงอะไรเพลง Chicken Dance เพลง
มันไปติดในโรงเรียนแล้ว
ครับผม
Chicken Dance ครับเพลง Chicken Dance
มันไปติดอะไร
ฮะ
โอ้เพลง Chicken Dance
อะไร มันเอาไว้ติดอะไร มันเอา
นี่เพลง
เอาไว้ป้องกันโค
ติ
Chicken Dance
วิดครับผม
ดอะไรแน่นๆ
หืม
ฮะ นี่ อ้าวมาเต้นออกกำลังกายกันดีกว่าอีกหนึ่งรอบนะครับก่อนเราจะ
ทำไมโรงเรียน
นี่น้องเพิร์ทคิดถึงเพื่อนๆหรือเปล่า
จากกันเรามาเต้นออกกำลังกายกันดีกว่า เอาปรบมือ
น้องเพิร์ทจะเปิดกินน้ำเหรอครับ
ปรบมือ
น้ำ ไปนะ
ปรบมือบ๊ายบาย
นี่พี่ไลโนก็เต้น มือก่อน
ปรบมือบ๊ายบาย
โอ้ลุกขึ้นลุกขึ้น เย้
bye bye สำหรับวันนี้ครูก้องขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับเอาประนมมือสวยๆหล่อๆพร้อมกันเร็วประนมมือสวยๆหล่อๆพร้อมกันนี่
สวัสดีคุณครูก่อน สวัสดีคุณครูก่อน
สวัสดีหล่อๆสวยๆพร้อมกันสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดี
นี่เจอกันใหม่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
หน้านะครับผมบ๊ายบาย บ๊ายบา
ขึ้นถึงจะ
ย
เข้าไปไหนล่ะ
สวัสดีครับ
ใครบ้าง
คุณครู